มาแล้วมนต์สิทธิ์จัดเน้นๆเลขเด็ด3ตัวและ2ตัวเลขหน้ามาชัดๆลุ้นชุดใหญ่90ล้าน จัดมาหนักมากครับงวดนี้เจ้าพ่อมนต์สิทธิ์ คำสร้อยลูกทุ่งดังครับโพสต์แบบรัวๆโชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลแบบเต็มไม้เต็มมือครับทั้งชุดเล็กชุดใหญ่5ใบ10ใบและ15ใบ90ล้านพร้อมกับแคปชั่นครับว่า ลอตเตอรี่งวดที่1มิถุนาผมชอบ418 419 84 94 43 87เป็นแนวทางไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทำงานเท่านั้นที่คุณจะได้เงินชัวร์ๆครับโปรดเลือกเอานะ3ตัวหลังและ3ตัวหน้า พร้อมเลขท้าย2ตัว โดยมีแฟนๆนะครับแห่เข้ามาคอมเมนต์ขอเลขสวยเลขเด็ดพร้อมทั้งขอซื้อตามด้วย คลิปนี้ข่าวนี้ครับขอให้คุณผู้ชมผู้ฟังนั้นครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ